ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนจารุสรบำรุง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูคอสนางสาวพรสกุลบุตรตาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยเลขาคณิต รูปร่างรูปทรง เรื่องที่เราจะไปเรียนคือเรื่อง การเปรียบเทียบความเหมือนความต่างของวัสดุ ทรงกลม ทรงสามเหลี่ยม และทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ลักษณะของวัสดุทรงกลมนะคะ จะมีผิวโค้งเรียบ ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีมุม เช่น ลูกบอล ลูกปิงปอง ลูกเทนนิส ผลส้ม และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะ เด็กๆ คนไหนเคยทานส้มบ้างคะ ยกมือขึ้นหน่อย ส่วนลักษณะของทรงสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีเหลี่ยมมีด้านสี่ด้าน มีมุมสี่มุม อย่างเช่น กล่องนมนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ กล่องยาสีฟันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องดินสอค่ะเด็กๆ และสุดท้ายก็คือยางลบเป็นต้นนะคะ ลักษณะของวัสดุทรงสามเหลี่ยมนะคะ จะมีเหลี่ยมมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุม อย่างเช่น กรอบรูประฆังค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไม้บล็อก ต่อไปก็จะเป็นโคมไฟที่มีทรงลักษณะทรงสามเหลี่ยมก็มีนะคะ เด็กๆพอจะแยกออกไหมคะ ว่าลักษณะของวัสดุทรงสามเหลี่ยม ทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ